จมื่นศรีสรรักษ์หัวหน้าผู้ก่อการยึดอำนาจให้สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมอาจเป็นคนละคนกับสมเด็จพระเจ้าปราสาททองหากดูกันในพงศาวดารไทยบางฉบับจะให้รายละเอียดว่าหลังจากที่จมื่นศรีสรรักษ์ได้ก่อการยึดอำนาจกรุงศรีอยุธยาสำเร็จก็ถวายพระราชสมบัติให้กับพระอินทราชาหรือพระศรีสินให้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมหลังจากนั้นสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมก็ทรงพระกรุณาแต่งตั้งให้จมื่นศรีสรรักษ์เป็นอุปราชในพงศาวดารเล่าว่าจมื่นศรีสรรักษ์ผู้นี้ได้ขึ้นเป็นพระมหาอุปราชอยู่ได้เพียงแค่เจ็ดวันก็ทรงมีอาการป่วยกระทันหันล้มป่วยอยู่สามวันก็สิ้นพระชนม์จากนั้นสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมได้แต่งการพระราชทานเพลิงพระศพตามอย่างพระมหาอุปราชให้กับจมื่นศรีสรรักษ์ผู้นี้ซึ่งได้ก่อการยึดอำนาจกรุงศรีอยุธยามาให้กับพระองค์อย่างสมเกียรติเหตุนี้จมื่นศรีสรรักษ์ซึ่งต่อไปจะเป็นสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนั้นน่าจะถูกแต่งตั้งขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นจมื่นศรีสรรักษ์ในช่วงเวลาถัดมาซึ่งเป็นคนละคนกันกับจมื่นศรีสรรักษ์ผู้ซึ่งก่อการยึดอำนาจให้สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมค่ะ